แป๊บนึงแป๊บนึง นี่ก็คืองาน เอาออกป่านะพี่น้องเนาะก็คืองานส่งสการของพี่ใหญ่คำแสงพี่น้อง ทักทายสวัสดีเด้อพี่น้องเนาะก็ สวัสดีเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวคำแสงพี่น้องก็คือ สิมาแจ้งข่าวพี่น้องกับพี่ใหญ่คำแสงก็ได้ เสียตัวเนาะได้เสียชีวิตไปแล้วพี่น้องได้ล่วงลับไปแล้วพี่น้องไปอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าเนาะ ก็ไป จากไปหมู่บ้านนี้พี่น้อง ได้ล่วงลับไปเมื่อวานนี้เนาะตอนบ่ายสองโมงกว่าพี่น้อง ก็มื้อนี้เป็นมื้อที่สองเนาะก็ได้ส่งสการเป็นมื้อที่สองพี่น้อง ก็ เสียอกเสียใจนั่นแหละพี่น้องเฮ็ดจะได้เนาะ ตอนนี้ก็สิออกป่าพี่น้องไปส่งสการเนาะก็ พอน้ำแหลกก็ไปป่าสานะพี่น้องเนาะ เสียใจนั่นแหละ ทั้งลูกหลานเล็กๆเด็กน้อยเนาะก็บ่ทันได้ ปู่อิหยังเนาะลูกกะ พ่อก็มาจากไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวคำแสงก็สิถ่ายให้เบิ่งเล็กน้อยพี่น้องเนาะ
มัก ขอแต่ผู้เดียวเหรอ ใส่แต่กระตุ้ม
เอาที่กิน
นี่เอาตัวเย็นๆนี่ให้เขากินนะนี่นี่ตัวลมนี่ฮะ มันลายลายมันสิว่า
เอาซื้อแน่ซื้อแน่
เอาหยัง
อดิโด
รอดรอด
ตอนนี้ก็มาหอดป่านะพี่น้องเนาะ มาหอดบอนที่สิจูดนะพี่น้องเนาะ ก็ เลย จัดเตรียมจัดเตรียมบอนบอนที่เพิ่นสิอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวคำแสงสิถ่ายเบิ่งเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่ายังเขินอ่ะโลงศพหรือว่า อ่าจั่วครูบาเนาะหรือว่าแม่ขาวผู้บวชจุ้งอะไรพี่น้องมาบ่ทันฮอดเนาะเพราะว่าใส่ ใส่เท้าเดินเนาะบ่ได้ขี่รถมาพี่น้อง ใส่เท้าเดินมาจุ้งมาได้พี่น้องบวชจุ้งเนาะ กะสิมาซ่าฮอมามาฮอดซ่าแหน่น้อยนึงพี่น้อง ส่วนที่ว่าพวกมาขายน้ำเนาะออกต้นยันโยมแหละพวกชาวบ้านเนาะ ก็มามาจัดเตรียมสถานที่เนาะ จะบ่ไปซื้อกินบ่ ซื้อเลย อืมอ้าว จะดีเด้อ ตัดขาดจากพี่จากน้อง เศร้าเป็นไหนเป็นน้อง บ่ได้เป็นญาติกันแล้ว
เด็กกันเด้อ
อืม
ไปมันผ่อนผ่าแล้วถูกล้านเด้อไปผักขาดอันนี้ก็ได้เว้ย เป็นพี่เป็นน้อง
อยู่คนละภพคนละศาสตร์ อืม
ไปตำกำตำเวียน
นี่ละบอลเฮาสิเอาลงลงขึ้นเนาะแล้วก็จูดพี่น้อง
ไปสู้ไปสู้บ่ ไปนี่แหละมื้อนี้ สู้ๆกันเลยไปซอได้ยัง
นี่เลยพี่น้องน้ำก็มีเนาะพยากะมาซื้อเอาพี่น้องเป็น เอา เอาใบไม้มาซื้อเอาเนาะเป็นเงิน
เงินเงิน
เออเป็นเงิน
อ้าวมันเว้าบ่ถูกอีก
<laughs> เอาเงินมาซื้อเอาพี่น้อง นี่ละเงินนะก็มีแต่ใบใหญ่ๆเนาะ
เออร่ำรวยได้เงินหลาย
เออให้เพิ่นร่ำรวยได้เงินนี่จ้ะว่ามีแต่เงินเต็ม
พุ่นมีแต่เงิน เงินหลายเงินหลายอเมริกาพุ่นเด้อเด้อ
มีแต่เงินบาทเงินดอน สวรรค์
เอายังเอายัง พยากะเศร้า
อืม ได้เงินได้คำไป ใส่ได้หลาย
จ้างทางไป มาหิวเงินเงินหลาย
อืม
พอจะเลย
มาเด้อมาเด้อมาซื้อน้ำนี่
เยอะนะ
มันบ่เบิดเป็นเขาถอกป้าเลยอ่ะ
อืม
มันบ่เบิดเขาถอกเออโอเคมันคือบ้านเฮาถอกป้า
อืม
เอากลับคืน
จะบ่บ่กลับเลยขายขายเบิดขายมันเบิดเขาบ่เบิดก็
เบิดละบ่ ขายมันเบิด
ขายมันเบิดเด้อ ขายเบิดอ่ะ ขายดีขายดีพี่น้องขายดี ขายแล้วก็นำเงินเงินส่วนที่ได้นี่ก็ไปมอบให้เพิ่นผู้ล่วงลับไปแล้วเนาะ พอเพิ่นได้ไปใจในการเดินทางของเพิ่นเออให้สะดวกสบายขึ้นกว่าเก่าเออ
โอ้โหเด้ทีมงานแม่ข่าว
มาแล้วบ่ มีข้าวก็มาหอดเลย
ไว้ไว้มา เก็บเงินมาซื้อไว้ไว้ เอาแล้วบ่กล้ามา
แม่ข้าวหรือว่าอันผู้บวชบวชจุ้งอะไรพี่น้องก็คือ
แต่เราเรื่องเปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยนออก ได้ ได้ไปเบิ่งเวลาก็ดี แค่นี้แหละ โอ้คนเดี๋ยวนี้ต้องเรียนได้นะผม
มาหอดแล้วพี่น้องมาหอดบอลที่ บอลที่เฮามาส่งแหละ เป็นด่านเนาะ ก็ได้ได้รับเงินแล้วก็เพิ่นก็ได้ไปต่อเอาเงินไปจ้างไปขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าพุ่นแหละ
ผู้ชายหูเอ้า
เด้มัน
ไปทางยับยับย้อนหลังนี่ก็ได้ชั่วเออ ยับยับเข้ามาสิเออเอาเอาเอาเข้ามาเข้ามา นั่ง เออผู้ยืนข้างๆก็ได้ ถ้ามันเซิงๆหนาบ่เห็นกับ
ถ่ายเสียงเอา เออเอา โอ้ยตัวนั้นไว้เบิ่งน้ำลัง เอาบังหน้าเจ้าของ บังหน้า เอาซ้ำอันนี้นะเออเออ เอาได้เบิดหรอบ่ได้เบิดหรอบ่
ก็เริ่มพิธีเลยนะพี่น้องเนาะ
แค่บอลเดียวเด้อ
นี่เนาะพี่น้องตอนนี้เราก็กลับมาฮอดเฮือนเนาะคือว่ากลับมา จากไปส่งส่งสการเนาะส่ง อ่าท้าวสุกันเนาะเพิ่นผู้ ได้ล่วงลับไปแล้วเนาะขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเนาะส่งเพิ่นไปขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า ก็กลับมาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง ก็บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ลูกชายพี่น้อง ถูในวันหนึง ถูถูถูไปไว้ ถูไปไว้ ถู บ่จักถีบยังพี่น้องยังหน่อย อย่าดื้อเด้ออยู่น้ำบาวเด้ออย่าดื้อเด้อ ยินบ่ เออเออ <laughs> อะไรพี่น้องก็ อ่าสิได้ปิดคลิปอำลาเนาะพี่น้องเนาะอ่าเป็นแห่งใจหรือว่าแห่ง อิหยังให้กันก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง